ไปต่อกันที่คนวันพฤหัสค่ะในครึ่งปีหลังคนวันพฤหัสดวงจะเป็นยังไงบ้างคะพี่แอ
จ้ะโอเค คนวันพฤหัสได้ไพ่5ถ้วยนี่เห็น5ถ้วยนะครับ น้องกันดูนะเห็น5ถ้วยไหมส่วนนี้น้องกันนะมองถ้วย
อืม
แล้วก็ว่าแล้วก็ถ้วยมันกระอักเลือด เห็นไหม เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างโชคชะตาของชีวิต
ค่ะ
ของคนเรา มันล้มแล้วต้องรีบลุก
อืม
เพราะถ้วยที่เรามองแล้วล้มแล้วกระอักเลือดความหมายคืออะไรความหมายก็คือความล้มเหลว
อ๋อ
แต่มันมีโฆษณาหนึ่งพี่จำได้เกี่ยวกับเหล้าไม่รู้จำได้ไหมจอห์นนี่ เวเกอร์
อ่ะ
เขาบอกว่าทุกอย่างล้มเหลวได้แต่ห้ามล้มเลิก
ล้มแล้วต้องรีบลุก
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แปลว่าการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาทางการงานคือประสบความสำเร็จจากประสบการณ์เลวร้ายเปลี่ยนจุดด้อยเป็นจุดแข็งเปลี่ยนจุดด้อยเป็น
เออ อืม
เขาเรียกว่าให้จุดด้อยนั้นออกไปจากโชคชะตา
เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ถูกต้องแล้วก็ในเรื่องของความรักแปลว่าคุณเป็นผู้เลือกไม่ใช่คุณเป็นผู้ถูกเลือก
เออ
คนพระและคุณจะเป็นผู้ที่เลือกที่ดีที่สุด
เป็นนักล่าบ้างแล้วคราวนี้หันมากลับมาเป็นนักล่าบ้างแล้วนะคะ
ถูกต้องถูกต้องนะครับ เขาบอกว่าเมื่อคุณเจอคนดีในปัจจุบันไปถึงอนาคตคุณอย่าเอาอดีตมาเทียบกับปัจจุบันและอนาคต
ค่ะ อ่า
ไม่งั้นคุณจะมองถ้าเป็นผู้หญิงได้ไพ่นี้นะไม่งั้นคุณจะมองผู้ชายทั้งโลกเร็วที่สุด
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายได้ก็บอกว่าก็มองผู้หญิง
แย่
แย่ที่สุดเห็นไหมฮะ
เออ
คุณจะต้องเปรียบเทียบกับปัจจุบัน
เออถ้าเป็นผู้ชายก็จะมองว่าผู้หญิงคนนี้สตรอเบอรี่มากเออแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมองว่าโอ๊ย
กับอนาคต ใช่ใช่ใช่
ตัวเงินตัวทอง <chuckles> เออ
ถูกต้องนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินแปลว่าความมั่นคง
ค่ะ
นะครับทางเศรษฐกิจรายได้แปลว่ามันมีเรื่องของความโชคดีที่การได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่
อ่า
เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันฟันธงเรื่องคำว่าโอกาส
แสดงว่าคนวันพฤหัสในครึ่งปีหลังนี้จะได้รับโอกาสทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ในเรื่องของความรักก็คือเรียนรู้ปรับแก้ไขในชีวิตตัวเองแล้วก็จะได้เจอคนดีๆ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องแต่ ใช่แต่ความมีสติปัญญาของวันพฤหัสคุณต้องจับโอกาสด้วย
อ่า
ไม่ใช่ได้โอกาสมาแล้วช่างมันเถอะ
ปล่อยลอยไปทุกคนไม่ได้มีโอกาสกันบ่อยๆนะคะต้องคว้ารีบคว้าเอาไว้โอกาสที่จะ
นะครับ ถูกต้อง ถูกต้อง